กราบสวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน ผมได้รับเกียรติให้เป็น guest ในงาน Great Henshin ครั้งที่สอง ขอบอกเลยนะว่างานนี้ไม่ธรรมดา รู้ไหมว่าทำไมถึงไม่ธรรมดา เพราะหัวข้อที่ผมจะพูดในงานนี้ แปลงร่างกระตุกจิตกระชากใจ เพื่อบรรลุอรหันต์ มันเป็นแบบนี้ มันต้องมีอุปกรณ์ นี่ ที่เห็นอยู่นี่คือ Double Driver ส่วนนี่คือไก่อาร์ Memory คุณจะไปเลียลูกอมเลียลูกกวาดเลียไอติม ผมไม่รู้ แต่ผมชอบเลีย Memory เพราะ Memory มันหอมดี มาดีไหม เอ้าเลียสิ เลียเมม เลียสองเมม double เมม ที่เห็นอยู่นี่คือการแสดงเท่านั้นนะท่านผู้เจริญ ส่วนใครอยากเห็นผมแปลงร่าง ไว้เจอกับผมได้ที่งานนะครับ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ด้วยความรักและเมตตา
Great Henshin Festival zero two. Let's Henshin Together. Presented by Be Hero. Special thanks.